วันนี้ก็อยู่ที่สนามหลวง2นะครับ หรือที่เรียกว่าตลาดธนบุรีก็ <laughs> เงียบมากปิดแทบหมดเลย ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นไม้ปลาพวกสัตว์ต่างๆ เดี๋ยวไปชมกันครับ ก็ถึงแล้วครับ เงียบมากดูบรรยากาศ ข้างหลังเลยครับ เงียบเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็อาหารปลา เงียบมาก เงียบกว่าจตุจักรอีกนะผมว่าเงียบมากเลย ส่วนใหญ่จะน่าจะเหลือแต่พวก อาหารครับ เนี่ยปิดเกือบหมดเลย ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับ เดี๋ยวไปดูตรงที่มีสัตว์กันเลยดีกว่าครับ ก็เหลือเปิดอยู่แค่ไม่กี่ร้านครับ เงียบมาก กระต่าย ทั้งหูพับและหูตกเลยครับ
เจ๊มันไม่คุยกับผมอ่ะ
เงียบมาก ก็เป็นหนูนะครับ ไม่รู้เรียกว่าหนูอะไรเหมือนกัน เงียบกว่าจตุจักรเยอะเลยครับ นี่ก็งดขายเลย จะเหลือแต่อาหารนะครับส่วนใหญ่ นี่ต้นข้าวสาลีต้นละ20เอาไว้ให้พวกกระต่ายแมวเนี่ยครับ ที่นี่นี่ถ้าเปิดแบบ เปิดเต็มระบบคือ ใหญ่มากนะครับที่เนี้ย ตลาดมันกว้างมาก เดี๋ยวไปดูในนี้กันครับ นี่ก็ไก่ชนป่าก๋อย ไก่หมดเลย ลูกเจี๊ยบ เงียบมากครับ เนี่ยตรงเนี้ยปิดไปเลย ต้นไม้เขาบอกว่าปิดนะครับเดี๋ยวผมจะหาก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนปิดแทบเกือบหมดเลยครับ ร้านนี้ก็ปิดไปเลยครับน่าจะปิดนานแล้วเดี๋ยวกรงนกฝุ่นตลบเลย ไม่มีนกเลย ก็มีร้านกระต่ายร้านนี้ยังเปิดครับ แต่ไม่เปิดไฟก็มีกระต่าย สายพันธุ์หลายสายพันธุ์เลยตัวเบ้อเร่อเลยครับหนูแฮมสเตอร์ครับ ข้างในจะเป็นกระต่าย ก็เงียบเหมือนกันครับ ผมอาจจะไม่ค่อยอยากเข้าไปในร้านนะครับก็ social distancing กันโควิดไว้ก่อนดีกว่าครับน่ากลัวมาก นี่มีชินชิล่าเดี๋ยวข้างบนครับมีกระต่าย หนูแฮมสเตอร์ เงียบมากเลย เงียบแบบ เงียบมากครับที่นี่ปิดหมดแทบหมดเลยดีกว่าครับก็โซนสัตว์ปิดแทบหมดเหลือไม่กี่อย่างครับเดี๋ยวมีเห็นมีต้นไม้เปิดเดี๋ยวไปดูต้นไม้มั้งครับผมมีต้นไม้เปิดอยู่นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรบ้างเพราะไม่มีความรู้เกี่ยวกับต้นไม้เลย ใครรู้ก็ ฝากแท็กไว้ในคอมเมนต์หรือคอมเมนต์ทิ้งไว้หน่อยนะครับ เรื่องต้นไม้นี่ผมไม่รู้เลย สารพัดต้นไม้ คีบประวาน ต้นไม้เยอะมาก แก้วเจ้าจอม อันนี้ฟ้าทะลายโจรครับ ต้นละ50เข็ม หลวงดอกแก้วพวงดวงใจดอกหอม ต้นเข้าพรรษา มีแคคตัสด้วยครับ ผมไม่รู้นะชื่ออะไรเพราะว่าไม่มีความรู้ต้นไม้เลยใครรู้ก็ฝาก คอมเมนต์ไว้ด้วยครับ ข้าวสาลี มีหลายต้นเลยครับ อันนี้น่าจะโหระพา ยกน้ำโชค รวยไม่เลิกแก้วสารพัดนึก มีต้นข้าวสาลีเลี้ยงแมวนก หนูก็ต่ายครับเอ้ยแมวหมานกหนู อันนี้ก็ดอกบัวก็น่าจะรู้กันครับ ดอกบัว ต้นไม้น้อยมากครับ ช้อนเงินช้อนทองตัวนี้เลยช้อนเงินช้อนทอง นี่ก็ฟ้าทลายโจรอีกแล้ว ลางจืด แต่ทำไมเป็นต้นชวนชม อันนี้ต้นแคสนิปนะครับ หรือที่เรียกว่ากัญชาแมว กัญชาแมว กัญชาแมว ยังกับต้นมะละกอเลย ตะลิงปิงพริกไทย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับต้นอะไร 20 บาท อันนี้เขาเรียกต้นอะไรครับ ต้นอะไรครับ อ๋อโอเคครับต้นลีฟ ใช่หรือเปล่าผมฟังไม่ถนัดใครรู้ก็คอมเมนต์ให้ด้วย กระดังงาสงขลา ช้อนเงินช้อนทอง นกน้อยนำโชค ไข่มุกอันดามันครับ ไข่มุกอันดามัน รักแรกพบ ตรงนี้ก็ต้นละ20 3ต้น50ข้างบนเป็นแคคตัสหมดเลย ต้นละ50แคคตัส ฟ้าทลายโจรเยอะมากครับตอนนี้เป็นกระแสโควิด นี่ต้นละ20 บาท เงียบมากครับ อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันต้นอะไรครับ มีพญานาค เดี๋ยวไปดูต้นไม้กันเรื่อยๆครับเห็นเปิดอยู่หลายร้านเหมือนกันครับนี่ก็มาอีกเหมือนกันครับ ผมไม่รู้ต้นอะไรครับไม่มีความรู้เลยจะพยายามศึกษาอยู่ อันนี้ก็ถ่ายมาให้ทุกท่านได้ชมก่อน มีกล้วยไม้ด้วย นี่กล้วยไม้แต่ต้องอากาศชื้นนะไม่งั้นมันก็ตาย ดูอีกรอบนึงกล้วยไม้ครับเผื่อใครไม่เคยเห็น จากการสำรวจเบื้องต้นก็พบว่ามีเปิดอยู่แค่นี้เลยนะครับแค่นี้จริงๆไม่มีอะไรเลยที่นี่โดนเพราะที่นี่โดนสั่งปิดครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับว่าไม่มีอะไรแล้วครับงั้นก็ขอสวัสดีครับ